สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพิรุฬห์ลักษณ์ Channel นะคะ วันนี้ไปฉีดไฟเซอร์เข็มที่สามมานะคะ ก็ปวดปวดแขนนิดนึงเนาะ เหมือนแขนจะบวมนิดนึง ก็มีไข้เล็กน้อยเนาะ เนี่ยแขนก็บวมๆนิดนึง วันนี้มาดึกหน่อย เพราะว่า ฝ่าจะตื่น ฝ่าจะตื่น ได้กินข้าว อาบน้ำ เนาะ คงถึงบ้านกันหมดแล้วเนาะทุกคนวันนี้ วันนี้ไม่ได้มี ไม่ได้มีอาหารมื้อพิเศษอะไรนะ วันนี้ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่ พรุ่งนี้อาจจะได้ลางานหนึ่งวันเนาะ เพราะว่าอาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไข้ แล้วก็มีแขนจะบวมๆเนาะช่วงนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฉีดมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นอาการเดียวกันหรือเปล่า แขนจะบวมข้างที่ฉีด แล้วก็จะมีไข้เล็กน้อย แต่ว่าไข้ก็ไม่ได้สูงมากเนาะ พอทนได้อยู่ แต่ก็อาจจะยังทำงานยกของหนักอะไรไม่ได้ พรุ่งนี้อาจจะต้องลาหนึ่งวันเนาะ เพื่อพักผ่อนให้แข็งแรงก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามช่องพิรุฬห์ลักษณ์ Channel มาด้วยดีตลอดมานะคะ ขอขอบคุณแล้วก็ฝากแนะนำให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจกันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีลงคลิปให้นะคะ เราไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธมาเนาะ ซึ่งองค์ท่านก็ตั้งอยู่ใต้ทางด่วนของวัดบัวขวัญ คง คงมีผู้ที่มีจิตศรัทธาในองค์พ่อปู่เนาะ ก็ได้จัดสร้างเอาไว้ให้ ให้ ให้คนทั่วไปได้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาได้ ซึ่งก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใกล้แล้วก็สะดวกเนาะ สำหรับใครที่อยู่หรือว่าเดินทางผ่านใต้ทางด่วนวัดบัวขวัญ ก็อย่าลืมไปแวะไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกันได้นะคะ อยู่บริเวณใต้ทางด่วนตรงข้ามกับซุ้มวัดบัวขวัญเลยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันเนาะ